ORA 07 ครับ รถที่ทาง Great Wall Motor ทำมาท้าชน Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด และ บี วาย ดี Seal นะครับ ORA 07 คันนี้หากเทียบกับรุ่นที่ผมกล่าวไปจะมีความยาวมากที่สุด อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบอัจฉริยะ งานโครเมียมหุ้มรอบไฟเป็นเอกลักษณ์ ถ้าสังเกตดีๆ หลอดด้านในจะเป็นลวดลายเพชร เพิ่มความหรูหรา อีกทั้งกันชนด้านหน้าตรงนี้ยังวางลายเพชรไว้อีกด้วย บอดี้โดยรวมได้แรงบันดาลใจมาจากหยดน้ำที่ลู่ไปตามลม ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้ว ได้สเปคยางเป็น Michelin Pilot Sport ev สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า สเปคยางถือว่าดีมากๆ ส่วนหลายคนสงสัยว่าลายล้อแม็กมันแปลกๆ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจากอุ้งเท้าแมวนั่นเองครับ กระจกมองข้างมีซ่อนกล้องเอาไว้ด้วย ตกแต่งด้วยโครเมียมด้านใต้เหมือนเดิม เส้นสายด้านข้างแบบนี้ยังช่วยให้ตัวรถดูคลาสสิก มือจับประตูเขาซ่อนไว้กับแผงประตูครับ ซึ่งมันจะซ่อนไปเองหากเราล็อกประตู ส่วนนี้ทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้นเลยครับ แต่ต้องหมายเหตุว่าแต่ปลดล็อกได้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้น หากเข้ามาสังเกตใกล้ๆ จะพบว่าตัวกระจกข้างประตูของเขามีงานโครเมียมซาตินสีออกด้านๆซ่อนอยู่ ซึ่งดีเทลเหล่านี้ยังส่งผลให้รถดูร่วมสมัย แม้เวลาจะผ่านไปก็ยังคงความคลาสสิกสไตล์ ORA 07 เอาไว้ เมื่อเราเปิดประตูรถดูจะพบว่ากระจกเป็นแบบไม่มีกรอบประตูครับ อันนี้ทำให้รถดูหรูขึ้น และยังเป็นกระจกสองชั้นซ้อนกัน เพื่อตัดเสียงที่จะเข้าไปยังห้องโดยสารครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นกระจกแบบชั้นเดียว แต่เพิ่มความหนามากขึ้น ทั้งนี้เขายังมีหลังคาแบบพาโนรามิกบานใหญ่ ที่สอดรับส่วนหน้าไปยังส่วนท้าย ช่วยให้ห้องโดยสารที่กว้างอยู่แล้วดูโปร่งมากขึ้น หากใครกลัวจะร้อนไหม สามารถติดฟิล์มกันความร้อนเพิ่มได้ครับ ด้านท้ายมีตัวอักษรโครเมียมกำกับว่า ORA และตรงนี้ถ้าเป็นในรุ่นท็อปเขาซ่อนสปอยเลอร์หลังเอาไว้ด้วย อันนี้เวลาเราเปิดไฟท้ายนะครับ และไฟฉุกเฉินครับ ไฟถอยจะอยู่บริเวณกันชนด้านล่าง ประตูท้ายสามารถเตะเปิดได้ ซึ่งความจุอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม ลิตร หากต้องการเพิ่มความจุสามารถพับเบาะหลังได้ และจะได้ความจุเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่สิบห้า ลิตร ถ้าสีภายนอกเป็นสีเทาจะได้สีภายในสองแบบให้เลือกก็คือสีดำและน้ำตาล แต่เนื่องจากคันนี้เป็นสีขาว โทนภายในจึงเป็นสีดำ มีให้เลือกสีเดียวเท่านั้นครับ วัสดุเป็น soft touch หนังสังเคราะห์ Alcantara สลับกับโครเมียมแบบด้าน มีสะท้อนเข้าตาบ้าง แต่การใช้โครเมียมด้านแบบนี้ อย่างน้อยก็ยังเป็นการลดแสงสะท้อนเข้าตาลงไปด้วยนะครับ จอมาตรวัด สิบจุดสองห้า นิ้ว และมี Head Up Display ตัว Head Up Display สามารถปรับลดความสว่างได้นะครับ เช่นเดียวกันกับจอแสดงผลก็สามารถปรับลดความสว่างได้เหมือนกัน จอตรงกลาง สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมลำโพง Infinity สิบเอ็ด ตำแหน่ง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ชัด สี่ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า หก จุด ด้านหลัง หก จุด พร้อม Blind Spot พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง และหน่วงอัตโนมัติที่ความเร็วสูง ปรับโหมดพวงมาลัยที่จอได้ทั้งแบบเบา แบบสบาย และแบบสปอร์ตนะครับ กระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัติ คอนโซลตรงกลางเป็นรูป T-shape มีปุ่มปรับพัดลมแอร์และความเย็น มีช่องเสียบชาร์จ Wireless Charger แบบแนวตั้ง รวมถึงที่วางแก้วน้ำหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็มีช่องเก็บของขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับ สามารถเหยียบเบรกเพื่อเป็นการสตาร์ทได้นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ซึ่งคนขับจะปรับได้ หก ทิศทางครับ และมีด้านหลังปรับไฟฟ้าด้วย มีระบบระบายอากาศพร้อม Memory Seat สาม ตำแหน่งรวมถึง Welcome Seat ส่วนผู้โดยสารด้านข้างคนขับจะได้เบาะปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทางมาให้ครับ และมีจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ไอโซฟิก ตามมาตรฐาน พอเข้ามาที่ตำแหน่งผู้โดยสารด้านหลัง จะพบว่าท้ายลาดตรงนี้อาจไม่เหมาะกับคนตัวสูงเท่าไหร่ครับ หัวอาจจะชนกับบานกระจกได้ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหลือพื้นที่บนหัวประมาณ สาม นิ้วเท่านั้นครับ สาม นิ้วมือนะ แล้วก็อาจจะได้รับความร้อนจากบานกระจกด้วยนะครับ ถึงอย่างนั้น ORA 07 ก็มีแอร์หลัง และมีพื้นที่ขาเหลือเฟือครับ ทั้งยังมีช่องชาร์จ Type A หนึ่ง ตำแหน่ง และ Type C หนึ่ง ตำแหน่ง ส่วนด้านหน้ามี Type A สอง ตำแหน่ง และ Power Outlet สิบสอง โวลต์ ไฟ Ambient Light ที่ทำงานคู่กับระบบแจ้งเตือนของตัวรถ มาที่ด้านขุมพลังครับ คันนี้เป็นมอเตอร์คู่รวมแล้ว สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut และด้านหลังเป็น Multi-Link แบตเตอรี่คันนี้เป็นแบบ Ternary Lithium ชนิด เอ็น เอ็ม ซี ครับ ชาร์จไว น้ำหนักเบา ขนาด แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์อาว ทำระยะทางได้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เมื่อชาร์จเต็ม ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ดี ซี Fast Charge จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบห้า นาที รองรับการชาร์จที่ แปดสิบแปด กิโลวัตต์ มีระบบ Intelligent Adaptive Cruise Control แบบเข้าโค้งให้ โดยโยกคันโยกตรงนี้ลง สอง ครั้ง มีระบบช่วยเตือนรักษาระยะห่างและควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทั้งสภาวะปกติและสภาวะฉุกเฉินด้วยครับ มีช่วยจอดอัตโนมัติ สาม แบบมาด้วยกัน ทั้งจอดแนวตรง จอดแนวข้าง และจอดแนวเฉียง ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ พร้อมจดจำเส้นทางได้
ไม่มีข้อมูลเส้นทางการขับขี่ออกจากโหมดแล้วโปรดเข้าควบคุมรถยนต์
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ซึ่งใช้ได้ในกรณีที่ขับไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใครหลงทางเนี่ยสามารถให้มันถอยหลังอัตโนมัติกลับมาที่เดิมก็ได้ครับ เพิ่มเติมคือตัวรถสามารถเลือกเป็นโหมดแบบ One Pedal และเลือกเสียงสังเคราะห์แบบรถแข่งก็ได้ด้วยครับตัวรถยังมีระบบนวดแบบหลากหลายกระบวนท่า ใครอยากนวดส่วนไหนสามารถกดนวดได้เลยนะครับผม ส่วนใน Navigation ของเขาก็จะมีแสดงตำแหน่งสถานีชาร์จไว้บนแมปให้เราเปิดใช้งานได้ด้วยนะครับทั้งยังมีระบบตรวจวัดลมยาง ที พี เอ็ม เอส การถอนเท้าจากคันเร่งและการเหยียบเบรกจะเป็นการ regen เข้าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ สรุปเลยก็คือจุดเด่นคันนี้ชวนให้คนมอง ดีไซน์สวยสะดุดตาในราคาไม่ถึง สอง ล้านบาท แรงบิดออกตัวทำได้ดีกว่า บี วาย ดี Seal All Wheel Drive ทั้งยังมีเสียงสังเคราะห์จำลองเสียงจากรถสันดาปมาให้เลือกถึง สาม แบบด้วย สำหรับในประเทศไทยมีอยู่ด้วยกัน สอง เกรดรุ่นก็คือรุ่น Long Range ที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นที่เราเห็นอยู่นี้รุ่น Performance All Wheel Drive ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเจ้ารถคันนี้ ชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันได้ และเพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตด้านยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ ORA 07 นะครับ โปรโมชั่นวันนี้ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี ฟรี จี พี เอส ไอ บริการบำรุงรักษานาน ห้า ปี ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปี ฟรีบริการระบบตรวจสอบและสั่งการรถผ่านอินเทอร์เน็ต Telematic Service พร้อมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตภายในรถนาน สาม ปีครับ และฟรี Great Wall Motor Home Charger พร้อมติดตั้งให้ด้วยนะครับ รับประกันรถ ห้า ปี และรับประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปีสนใจติดต่อได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านคุณผู้ชมได้เลยครับ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ บริษัท ซี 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 Auto จำกัด ใครต้องการมาดูรถ Great Wall Motor สามารถแวะเข้ามาที่นี่ได้นะครับ มีรถหลายรุ่นให้เลือกชม และมีสถานีชาร์จ ev ให้บริการด้วย โทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด แปด